ความสุขของผู้ชาย toxic เนี่ยน่ะ
อืม
มันคือการปั่นหัวแล้วให้เราเนี่ยหงุดหงิดอารมณ์ร้อน แล้วเขาก็จะเอาตัวนี้แหละมาอ้างว่าก็เพราะคุณไงเป็นแบบนี้
อืมอืม
แต่มันก็เกิดจากเขา
ใช่เขาเป็นคนปั่นใช่
เป็นจุดเริ่มต้นถูกไหม อืม
เขาต้องการจะปั่นเพราะว่าเขาต้องการจะเห็นคุณในอารมณ์แบบนั้นน่ะนึกออกปะ
เออ
เขาต้องการจะเห็นคุณในอารมณ์แบบนั้นลองคิดดูถ้าเขาเข้ามาแล้วเขามาทำตัวเร็วๆอย่างนี้ตั้งแต่แรกคุณก็คงไม่รู้สึกรักเขาเพราะคุณไม่รักเขาคุณจะไม่ hurt คุณก็จะไม่สามารถจะแสดงอารมณ์แบบที่เขาอยากเห็นได้
อืม
สิ่งที่เขาอยากเห็นคืออารมณ์ทุกข์ทรมานจากการทำร้ายของคนที่รักอะนึกออกไหมก็คือเขาต้องทำให้คุณรักก่อน
อืม
พอรักเสร็จเขาก็ค่อยๆทำลายคุณทีละนิดทีละนิดนั่นแหละมันคือความซาดิสทางอารมณ์ของคนที่เป็น toxic นะครับ
นะคะ
อืม
วิธีการที่ว่าลดทอนคุณค่าของเขาก็คือแบบว่ามันมีเรื่องของนอกจากทำร้ายจิตใจแล้วบางทีทำร้ายร่างกายด้วย
อืม
นะคะแล้วผู้หญิงหลายๆคนเนี่ยนะบางทีเนี่ยไม่กล้าเลิกเพราะอะไรเพราะว่าหุ้ยโค้ชแต่ข้อดีเขาก็เยอะนะคะ
อืมเช่นอะไรฮะ
ไปมองข้อดี ไปมองว่าเขาอะ
ก็เปรียบเทียบข้อดี
ทำงานก็เก่งหาเงินเข้าบ้าน
ขยัน พูดจาสุภาพ
เออ
อะไรเงี้ยแล้วแบบอะไรนะงานดี
เออเป็นคนที่แบบว่ามี
สะอาดสะอ้าน
ใช่ใช่แต่ มีทำร้ายร่างกายอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้โค้ชก็ไม่แนะนำนะคะที่จะให้คบกันต่อ
ไม่ควรนะแนะนำว่าไปลงบันทึกประจำวัน
อ่า
หรืออย่างถ้าเป็นคน toxic ที่อ่านไม่ทำร้ายร่างกายก็ได้แต่ทำร้ายด้วยวาจาบางทีทำร้ายด้วยวาจามันเจ็บปวดกว่านะเพราะว่าบางคนนี่ถึงขนาดเป็นโรคจิตโรคประสาทแล้วอยากจะฆ่าตัวตายก็มีนะจากคำพูดนี่แหละที่มันรุนแรงและสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยนะคำพูดพวกนี้มันคือ toxic ดีๆนี่เองแล้วถ้าไม่แน่ใจว่ามันใช่หรือเปล่าคะโค้ชทักมาถามโค้ชได้นะครับที่แอปเขียวนะคลิกลิงก์ที่ bio ได้เลยว่าแบบนี้เล่าให้ละเอียดนิดนึงนะแบบนี้มันใช่หรือเปล่าคะ
อืม
หรือมันไม่ใช่หรือมันโอเคอะไรอย่างงี้นะทักโค้ชได้เลยนะครับ
อ่า